สวัสดีค่ะช่องแม่แก้ว สตอรี่ค่ะครัวแม่แก้ว สตอรี่วันนี้จะพามาผัดหมี่โคราชแบบสำเร็จเลยค่ะนี่ แบบสำเร็จจะมีน้ำน้ำซุปมาพร้อมเนาะวันนี้เราก็จะ มาทำให้ดูนะคะสูตรสำเร็จเนาะเราก็จะใส่หมูใส่ไข่ใส่ผักตามใจชอบเลยค่ะ น้ำปรุงก็จะปรุงมาเรียบร้อยแล้วค่ะมา ชมวิธีผัดกันเลยค่ะ หมี่โคราชหมี่หนอง หัวฟานนะคะเนาะ เป็นของกิน ก็ถูกปากเป็นของฝากก็ถูกใจนะคะ มาค่ะมาชมวิธีผัดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะเอาหมี่แช่น้ำสักสองนาทีก่อนนะคะเหมือนเดิมเนาะ แช่น้ำสองนาที แล้วเราก็เอามาพักไว้แล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะคะเนาะเส้นก็จะเหนียวนุ่มแบบนี้นะคะปกติเขาจะนำมาแบบนี้ถ้าเราเอามาผัดเลย มันจะแข็งนะคะเนาะถ้าเราเอามาจุ่มน้ำสักสองนาทีแล้วเราก็ เอาขึ้นมาพักไว้นะคะแล้วก็ปิดฝาให้สนิทเนาะ ต่อมาเราก็มาเตรียมเครื่องกันเลยนะคะเตรียมหอมซอยเตรียม ผัก หอมต้นหอมแล้วก็ ถั่วงอกไข่นะคะนี่อันนี้เราก็จะมาใส่ใน ในกระทะผัดเลยนะคะ ไม่มีเนื้อหมูสามชั้นนะคะแม่แก้วจะใช้เป็น เป็นเนื้อไก่นะคะ ใช้เป็นเนื้อไก่ เราก็มาเจียวหอมให้มัน หอมก่อนแล้วเราก็มาใส่ ใส่เนื้อไก่นะคะแทนหมูสามชั้นเนาะ เมื่อรอบก่อนแม่แก้วไม่ได้ทำคลิปให้ดู คลิปนี้ก็เลยจะมา มาผัด ให้ดูนะคะ เราก็จะเติมน้ำ เติมน้ำเพิ่มนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็จะมาใส่หมี่ลงไปเลยค่ะเนาะ อย่าแช่นานนะเดี๋ยวเส้นมันขาดเนาะถ้า ถ้าเราจุ่มแค่สองนาทีแล้วเราก็ส่งเอาขึ้นนะ เส้นมันก็จะเหนียวนุ่มเลยนะคะ ขายอยู่ที่แพ็คละ ราคาส่งห้าสิบเนาะ เขาจะขายอยู่ที่ ห่อละยี่สิบบาทค่ะ ผัดหมี่โคราชเลยจ้ะ ใส่เนื้อไก่ลงไปเดี๋ยวเราจะไปกินกับส้มตำนะคะตำ มะละกอต่อเลยนะคะ ใส่ไข่ไปสองใบค่ะ ใส่ผักลงไปเลย ใส่ต้นหอมใส่ ผักลงไปเลยค่ะ ห่อนึงได้เยอะมากเลยค่ะเนี่ย เราไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะคะ พอดีเลย ถ้าใครชอบพริกเผ็ดก็นั่นเลย เพราะว่าเราจะจิกินกับส้มตำนะคะเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดหมี่โคราชค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ผัดหมี่โคราชค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะเพื่อนๆมาค่ะ ทานได้ค่ะ หมี่โคราชเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ คลิปต่อไปก็จะเป็นส้มตำด้วยจ้ะ แล้วเราก็จะมากินกันค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ